สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Naratarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟ ในช่วงปักหลังของเดือน มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร ขอดูภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ ขอดูภาพรวมของคุณหน่อยนะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับ ครอบครัวมากๆนะคะ จะเหนื่อยจะหนักแค่ไหน ขอให้ ครอบครัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย มีความสบายใจนะคะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ผ่านเรื่องราวดราม่ามานะคะ ในอดีตอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพลังงานแบบนั้นได้นะ มองว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนเก่งมากๆ เป็นคนที่มีความดื้ออยู่นะ แต่ก็ดื้อในแบบของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ระมัดระวังตัวเองมากๆ เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทในเรื่องของงานในทุกๆอย่าง ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นคนจริงใจแล้วก็เปิดเผยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าชาวราศีสิงห์เชื่อในเรื่องของ การทำดีได้ดี แล้วก็ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำนะคะ ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือในตอนนี้นะคะ ก็ส่งผลให้กับชาวธาตุไฟได้เจอแต่สิ่งดีๆเสมอเช่นกันนะคะ คุณได้รับโอกาสดีๆ ในชีวิตเสมอเหมือนกันนะ ต่อให้คุณจะเจอเรื่องราวหนักๆมานะคะ ในอดีตนะคะ อย่างที่นกบอกไปว่าเรื่องราวดราม่านะคะ อาจจะเจอหลอก เจอคนหลอกลวงนะคะ หรือว่า เจอคนไม่ดีบ้าง เหมือนกับ ให้คุณได้ตื่นรู้ให้คุณได้กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณได้เรียนรู้ คนที่ดีคนที่ไม่ดีในชีวิตนะคะ มองว่าชาวธาตุไฟเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ วางตัวดีแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ไม่ว่าคุณจะทำงานในด้านไหนๆก็ตาม คุณมักจะเก่งในเรื่องนั้นๆ ในด้านนั้นๆเสมอนะคะ นี่เป็นพลังงานรวมคุณเนาะ ภาพรวมนะคะ ก็ระวังบุตรบริวารนะคะ จะสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ ทำไม่ดีกับคุณ ความจริงก็จะถูกเปิดเผยนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนกมองว่า คุณจะดีขึ้นนะ จะดีวันดีคืนจะหายดี จะสุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะ ชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของคุณสี่ไม้นะ มองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกำลังจะมั่นคงนะคะ ความรักของคุณกำลังจะอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่น ความมั่นคง ความรู้สึกมั่นใจในใจเรากำลังเกิดขึ้นนะคะ สามดาบ The World King of Cups นะคะ Nine of Swords คุณจะเห็น คนรักของคุณนะคะ คนรักของคุณอ่ะเขาจะพยายามกับคุณมากขึ้น พยายามกับคุณมากขึ้น เข้าหาคุณมากขึ้น มีการ take action กับคุณมากขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ย บางคนนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาแบบ มีตัวเลือกนะคะ ไม่ได้มีเราคนเดียวนะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เขาคนนี้ ก็ได้ชัดเจนในใจนะคะ ได้รู้แล้วว่าคุณคือรักแท้ของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแบบนี้ค่ะนะ หรือบางคนไปเจอกับสถานการณ์ที่เขาคบซ้อน คนคนนี้ก็จะคิดได้ ก็จะกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในลักษณะของคนที่เป็นครอบครัวนะ ก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้ เพราะไม่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเขายังเลือกอยู่เนี่ย ท้ายที่สุดอย่างที่นกบอกว่าเขาจะมองคุณในมุมมองที่ดีมากๆเลยนะ ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่คุณได้สัมผัสกันได้อยู่ด้วยกันและกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้เขาได้รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมีการตื่นรู้นะคะ มีการตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณ เหมือนกับคุณเป็นคนที่เขาตามหามาตลอดนะคะ อาจจะเป็นเพราะตัวของชาวธาตุไฟกับเขาเนี่ยนะคะ คู่ของคุณนะคะ ได้เรียนรู้กันมากขึ้น นะ เขาจะมีการตัดสินใจนะ ที่จะแบบ จริงจังชัดเจนกับคุณมากขึ้น มั่นคง ในความรักครั้งนี้มากขึ้น แล้วคนที่เป็นในลักษณะของครอบครัวมีปัญหานะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก เขาจะแก้ไขจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ถ้ามีเรื่องของบุคคลที่3ก็ตัดขาดบุคคลที่3ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะกลับมาทำให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้นั่นเองนะคะนะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเขาไม่ผูกมัดไม่ชัดเจนกับเราตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ เขาหลงไหลคุณมากนะคะ กลับมาหลงไหลคุณอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเกิดการคิดได้แล้ว พลังงานของเขาขึ้นมาประมาณนั้น Queen of Swords คือบางคนเนี่ยเขากลัวนะ การที่เขานิ่งๆไม่ชัดเจนกับคุณ ไม่มีการ take action ใดๆ เขากลัวว่าชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะ กลัวว่าคุณน่ะจะตัดขาดเขา กลัวว่าคุณจะ ไปเริ่มต้นใหม่ ไม่ไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขามีความกลัวต่างๆนานานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นกบอกเลยนะ พลังงานของเขาคือเขาจะรักคุณมาก เขาจะรู้สึกว่าคุณสำคัญ เขาจะมีการ take action มอบ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆให้กับคุณ มอบของขวัญนะคะ หรือมีการ take action ดีๆให้กับ ชาวธาตุไฟนั่นเองนะคะ นกมองว่าชาวธาตุไฟเองก็เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะเวลานี้นะ ต่อให้คุณรักแค่ไหน ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับ สุขภาพจิตของเรา หรือว่าความรักของเราที่เราให้เขาไปเนี่ย คุณพร้อมที่จะเดินออกมาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้นะคะ ในพลังงานในช่วงนี้คือคุณจะสำคัญที่สุดสำหรับเขา คุณไพ่เดอะซันนะคะ คุณใช่ที่สุดแล้วล่ะ เขาอยากที่จะมี commit กับคุณนะ commitment นะคะ The Lovers นะ อยากเป็นคู่รัก อยากเป็นคนรักของคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณ ไปไหนจากเขาถอยห่างจากเขาไปนะคะ จะเป็นพลังงานแบบนี้เนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งๆ อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ค่อย take action ใดๆนะ ดูความสัมพันธ์มันนิ่งมันเงียบนะคะ แต่นกมองว่าในช่วงปักนี้นะ คุณจะเห็นการ take action จากเขามากขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟนะ พอดูไพ่สรุปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่สรุปได้ไปต่อนะ ได้ไปต่อนะคะสำหรับชาว ธาตุไฟเนาะ บางคนมีปัญหาเนาะ คนคนนี้จะจบทุกปัญหาเพื่อคุณจริงๆนะ คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ชาวธาตุไฟเนาะ เพราะว่าคนคนนี้นกมองว่าเขายังอยากไปต่อกับคุณนะคะ ไม่ว่าปัญหาที่มีมันจะเป็นปัญหาในด้านใด เขาจะจัดการแล้วก็จบทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะไปต่อกับคุณนะ ไพ่สรุปนกมองว่า สิ่งที่คุณกังวลใจ สิ่งที่คุณรู้สึกค้างคาใจ หรือ ความไม่ชัดเจนก็ยังได้นะคะ ไพ่ The Moon เนาะ ความไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์นี้นะ หรือ สิ่งที่คุณรู้สึก คลางแคลงใจอะนะ คุณกำลังจะ เป็นอิสระจากตรงนั้น คุณกำลังจะแบบสบายใจอะ นะ เนี่ย อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่กังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือจะปลดปล่อย จะตามใจตัวเองแล้วอะนะ เขาจะไม่มีกฎมีเกณฑ์อะไรมากมายกับความรักครั้งนี้ละ เขาจะทำตามความรู้สึกของเขานะคะ เนาะ นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถึงเวลาที่มันจะชัดเจนแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะชัดเจนแล้วเพราะอะไรเนี่ย พลังงานของชาว Strength ขึ้นมานะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะ เนี่ยคุณและเขาจะได้รักกันนะ อะไรที่มันดูแบบ คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันดูเลื่อนลอยนะ แล้วก็ ไม่มีสถานะ เขาไม่เลือกสักทีใดๆก็ตามเขาจะเลือกคุณละนะคะ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะ มีความสุขมากขึ้น คุณจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น คุณจะมีความรู้สึก คือผูกพันกันมากขึ้นน่ะ คนคนนี้นะคะ เขาเลือกที่จะมีคุณนะ เขาเลือกที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างเขา นะคะ เขารักคุณมาก เขาจะไม่ดื้อกับคุณ เขาจะยอมอ่อนข้อให้กับคุณนะคะ ด้วยหัวใจที่เขารักคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาก็รู้แล้วว่าคุณก็รักเขาเช่นกันนะ สำหรับบางคนที่ ไม่แสดงออกเนาะ ไม่แสดงออกทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับ ในช่วงนี้คุณจะเปิดเผยความรู้สึกที่มีให้กันมากขึ้น แล้วมันเป็นอะไรที่ดีนะคะ ทำให้ต่างคนต่างก็กล้าที่จะแสดง ความรักออกมานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็เลยดีอะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่นะคะ คุณสามารถที่จะทำได้นะ เพราะว่าการแสดงออก จะนำพามาซึ่งความ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เห็น คือทำให้ความรักมันดีขึ้นน่ะประมาณนั้นนะคะนะวันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะแล้วก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ การกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับช่องของเราคอมเมนต์ดีๆนะคะแล้วก็ Super Thanks เนาะที่มอบให้กันเสมอมานะคะขอบพระคุณมากๆจากใจเลยค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ